นี้เรามาดูในหลักสูตรของ การจัดการธุรกิจหรือที่เรียกว่า BM กันนะคะ สำหรับ BM ที่ CMMU ค่ะนะคะ BM ที่ CMMU เนี่ยแตกต่างจากการเรียน MBA ที่อื่นอย่างไรนะคะสำหรับสาขา BM นะคะเราเน้นเรื่องของการบริหารจัดการในเชิงลึกนะคะครบในทุกมิติของการจัดการ ดังนั้นสาขา BM ค่ะเหมาะกับใครบ้างนะคะสาขา BM ค่ะเหมาะกับคนนะคะที่อาจจะยังไม่มีพื้นฐานด้านการบริหารจัดการมาก่อนนะคะและมีความจำเป็นที่ต้องปรับเปลี่ยนสายงานในการเรียนนะคะหรือคนนะคะที่ เคยเรียนมาบ้างแล้วแล้วอยากที่จะมานะคะ ได้องค์ความรู้นะคะที่มันเป็นปัจจุบันนะคะใหม่ๆมากขึ้นนะคะในสาขาการจัดการธุรกิจของเรานะคะเน้นเรื่องอะไรบ้างนะคะเน้นเรื่องของการแชร์ประสบการณ์และมุมมองที่หลากหลายจากทั้งไม่ว่าจะเป็นคนที่เรียนด้วยกันเองนะคะผู้เรียนผู้สอนนะคะเพื่อนในสาขาเดียวกันเพื่อนต่างสาขารวมถึงวิทยากรต่างๆนะคะที่เราเชิญมาด้วยนะคะรูปแบบการเรียนของ BM ที่ CMMU ค่ะแตกต่างจากที่อื่นอย่างไรอีกอันนึงค่ะที่การเรียนของเราที่เนี่ยค่ะเน้นเรื่องของการลงมือปฏิบัตินะคะเรียนรู้จากการใช้ปัญหาจริงๆมานะคะแล้วก็เป็นการทำงานร่วมกับคนอื่นค่ะนะคะหรือที่เราเรียกว่า practical learning ค่ะ และถ้าอย่างนั้น practical learning คืออะไรเอ่ยคะนะคะเราบอกว่า practical learning ค่ะนะคะมีความสำคัญมากเพราะว่าปัจจุบันนี้ค่ะในการที่เราทำงานจริงๆเราไม่สามารถที่จะทำงานอยู่คนเดียวหรือเก่งคนเดียวได้นะคะเราจำเป็นที่ต้องทำงานร่วมกับคนอื่นและการทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ยค่ะจริงๆแล้วมันอาศัยทักษะหลายๆอย่างซึ่งจำเป็นต้องอาศัยการฝึกฝนนะคะดังนั้นในเรื่องของ practical learning นะคะเราจะเน้นเรื่องของการ apply knowledge ค่ะสิ่งที่คุณเรียนจากทฤษฎีคุณสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้จริงๆได้ไหมนะคะเรียนวันนี้พรุ่งนี้คุณสามารถนำไปใช้ในองค์กรได้เลยหรือเปล่านะคะเราเน้นเรียนเรื่องของการเราเน้นรูปแบบการเรียนในเรื่องของการ sharing นะคะ บางครั้งเราอยู่ในอุตสาหกรรมหนึ่งนะคะอุตสาหกรรมที่เราเคยอยู่เนี่ยมันใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบนี้การมาเรียนแล้วการแบ่งปันประสบการณ์ด้วยกันนะคะจากคนที่มาจากหลากหลายอุตสาหกรรมนะคะบางครั้งเราได้เรียนรู้นะคะนำบทเรียนหรือกลยุทธ์ต่างๆเนี่ยนะคะจากอุตสาหกรรมอื่นเนี่ยนะคะที่เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้นะคะนอกจากนั้นค่ะ practical learning เรายังเน้นการเรียนร่วมกันนะคะเป็นทีมนะคะเพื่ออะไรค่ะถ้าคุณสมมติว่าเก่ง มี IQ 180 นะคะ 180 ของหลายๆคนค่ะ มารวมกันเนี่ยนะคะ ความเก่งก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ เราได้เรียนรู้ความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะคะ เปิดโลกทัศน์ให้กว้างขึ้นนะคะ นอกจากนั้นนะคะ สิ่งที่สำคัญเลยนะคะ practical learning เนี่ยค่ะนะคะ ยังเป็นมีส่วนช่วยนะคะ ให้คุณได้สร้างเครือข่ายความร่วมมือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในระหว่างเพื่อนในสาขานะคะ หรือเพื่อนต่างหลักสูตรด้วยกันเองนะคะ สำหรับสาขา BM ค่ะนะคะ เราได้มีการวางโครงร่างค่ะว่าคนที่จะเป็นผู้จัดการยุคใหม่ที่เก่งที่สุดในประเทศไทย เขาจะต้องเรียนรู้อะไรบ้าง อันแรกแน่นอนค่ะนะคะจำเป็นต้องเรียนรู้เรื่องของคนค่ะ วิชาพื้นฐานที่เป็นของสาขาเลยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการคนนะคะ และทรัพยากรมนุษย์ที่เราเรียกว่า OB นะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะนะคะ คนที่เป็นผู้จัดการยุคใหม่ เก่งเรื่องของคนแล้วต้องเก่งเรื่องของการตัดสินใจด้วยค่ะนะคะ เราจะมีวิชา Foundation ที่เรียกว่า Managerial Decision สอนให้คุณลองมองดูว่าในการตัดสินใจ เราสามารถมีทางเลือกในการตัดสินใจหลายทาง ทางเลือกในการตัดสินใจไหนจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะคะ วิชา Foundation ตัวที่ 3 ค่ะ เราเรียกว่า Business Research ค่ะนะคะ เราคิดว่าคนที่เป็นผู้จัดการยุคใหม่ค่ะจำเป็นต้องอาศัยสถิติ ต้องอาศัยความน่าจะเป็น Data นะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจค่ะนะคะ เราก็เลยจะมีวิชา Foundation ที่เรียกว่า Business Research ส่วนวิชา Foundation ตัวสุดท้ายของสาขาค่ะนะคะ ผู้จัดการยุคใหม่จำเป็นต้องเก่งเรื่องของการวางแผนกลยุทธ์ด้วยค่ะนะคะ Foundation ตัวนี้คือ Strategic Management หลังจากที่คุณได้เรียน Foundation เรียบร้อยไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะทำให้คุณเก่งคนนะคะ เก่งการตัดสินใจ เก่งการ วางแผนอย่างมีระบบด้วยวิธีวิจัยนะคะ ที่น่าเชื่อถือและเก่งกลยุทธ์แล้วนะคะ ทางสาขา BM เองค่ะ จะมีวิชาเลือกในสาขานะคะ ถ้าเรามาดูทางด้านของ การเก่งคนค่ะนะคะ เรามีวิชาให้เลือกนะคะ วิชาเลือกของสาขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาวะผู้นำนะคะ เรื่องของการเจรจาต่อรองนะคะ เรื่องของการที่จะสร้างความสัมพันธ์นะคะ กับลูกค้าและ stakeholder ในองค์กร สำหรับในส่วนเรื่องของการตัดสินใจค่ะนะคะ คุณจะวางแผนในการบริหารจัดการโปรเจกต์อย่างไร ถ้าคุณต้องรับหน้าที่ดูแลโปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะขององค์กร หรือคุณจะมีวิธีการหรือมีแนวคิดสมัยใหม่นะคะ ในเรื่องของการทำ Operation Management นะคะ อย่างไรสำหรับวิชา Business Research ค่ะนะคะ คุณมีองค์ความรู้มี Data แล้วนะคะ คุณสามารถเอาองค์ความรู้ Data มาสร้างสรรค์เป็น Business Creativity และ Design Thinking อย่างไร รวมไปถึงถ้าคุณสนใจในการวางแผนธุรกิจนะคะ ไม่ใช่แค่เขียนแผนแล้วก็ฝันฝันฟุ้งๆไปนะคะ มี Research มาแล้วคุณจะสามารถสร้างแผนธุรกิจนะคะ ให้ตอบโจทย์ลูกค้าปัจจุบันที่เปลี่ยนไปนะคะ คู่ค้าหรือซัพพลายเออร์ที่เปลี่ยนไประบบ Operation ต่างๆที่เปลี่ยนไปได้อย่างไร สำหรับการคิดอย่างนักกลยุทธ์ค่ะนะคะ บางท่านนะคะอาจจะสนใจว่าเราจะสามารถที่จะบริหารองค์กรนะคะ ได้อย่าง ยั่งยืนอย่างไร เราก็จะมีวิชาเลือกอย่างเช่น corporate sustainability นะคะ หรือบางท่านเองอาจจะอยากขยายธุรกิจไปให้ไปอินเตอร์มากขึ้นนะคะ เราก็มีวิชาเลือกให้นะคะ คือ international business นะคะสำหรับรูปแบบการเรียนนะคะ นอกจากเน้นวิชาการนะคะ ภายในห้องนะคะแล้วนะคะ เรายังเน้นกิจกรรมต่างๆที่เสริมหลักสูตรนะคะ เราจะเชิญนะคะวิทยากรนะคะ ที่เป็นกูรูในวงการนะคะ มาเล่าเรื่องแชร์ประสบการณ์ สิ่งที่ควรทำนะคะ หรือสิ่งที่ไม่ควรทำทำผิดพลาดอะไรไปนะคะ ให้กับเด็กๆ รวมถึงนะคะ ถ้าโอกาสเอื้ออำนวยนะคะ หลังจากโควิดแล้วนะคะ เราเองเนี่ยปกตินะคะ ทางสาขา BM ก็จะมีการจัดกิจกรรมนะคะ เสริมนะคะ พาเด็กๆไปเรียนรู้ตามสถานที่ต่างๆด้วยค่ะนะคะ